อืมพี่ไม่อยู่ด้วย ลองเล่นดีกว่า ไม่มีใคร อืมอ้าว ฮะ ใครอะ
นี่ฉันเอง เข้าไปได้ไหมเนี่ย
แคสซี่เอง ฉันคือแคสซี่ ฟุย ฉันชื่อฟุย ทำไมนานจังเนี่ย ฮะประตูไม่ได้ล็อก คิดแผนออกแล้ว
เอ้า ไม่เห็นมีคนเลยอ่ะ เมื่อกี้ว่าได้ยินเสียงใครเคาะประตูอยู่นะ อืม คงอะอะไรอะ
เฮ้
เอ้าเธอเองเหรอ
ใช่ ฉันเอง
<laughs> เธอเข้ามาได้ไงเนี่ย ฉันก็ว่าฉันได้ยินเสียงเคาะประตู
ก็นายไม่ได้ล็อกประตูนี่ ทีหลังล็อกด้วยนะ ทีหลังอาจจะไม่ใช่ฉันที่เข้าบ้านนายนะ
เอ้าเหรอเนี่ย ฉันว่าฉันล็อกแล้วนะ
ไม่เลย
เฮ้ย ไม่ล็อกเหรอ
ใช่อะสิ
แล้วตัวเองมาทำอะไรล่ะวันเนี้ย
ฉันมาเพราะ ก็คิดถึงนาย
ฉันก็คิดถึงเธอนะ อืม ฉันมีเรื่องอะไรจะบอก ไปดูไหม
ได้สิ แต่ขอไม่ใช่เรื่องแบบจูบแล้วนะ
ไม่ใช่ นี่ของจริงเลย อ่า เธออยากดูใช่ไหม
ใช่ ไปกัน ไปไหน
เฮ้ย ตัวเองขอทำอะไรอย่างหนึ่งสิ แล้วแคสซี่อยู่ไหนเนี่ย แคสซี่ อยู่ที่ไหน
ทำไมอ่ะ จะไปหาเธอเหรอ
ใช่ ฉันจะไปหาเธอ
นายจะไปทำอะไร
ก็แค่อยากรู้นะ ไม่ได้ไปทำอะไร โอเค งั้นขึ้นมาดูก่อนแล้วกันนะ เร็ว ตามมาดูเร็ว
อ่ะ
นี่แหละ ที่ฉัน อ่ะ เธอเข้าไปดูก่อนเลย
อ่ะโอเค ห้องเหรอ ห้องใหม่เหรอ เออ
เธอรู้ไหมว่านี่ห้องของใคร
ใครอ่ะ เพื่อนนายเหรอ
หืมทายถูกเลย ถูกต้องเพงนี่คือห้องของเธอ
ฉันเหรอ นายทำให้ฉันเหรอ
ใช่ ฉันสร้างห้องนี่ใหม่เพื่อเธอเลยนะ
นายจะให้ฉันมาอยู่นี่เหรอ
ใช่สิ เธอสามารถอยู่ที่นี่ได้เลย วันไหนดีล่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกัน ฉันจะย้ายมาอยู่ด้วย ฉันกลับก่อนนะ
โอเคเออแต่ยังไม่ได้บอกฉันเลยบ้านแคสซี่อยู่ไหนอะฉันอยากไป พูดกับเธออะไรสักอย่าง
เราอยู่ที่เดียวกับฉันนี่แหละ
ที่เดียวกันเหรอ อ๋อ อ๋อ โอเค
ได้สิ เข้ามาเลย
อ่า แล้วนั่นเธอทำอะไรน่ะ
ฉันจะเอาน้ำให้นายอ่ะนายเอาไหม
โอเค เอาสิ
เออ โอเคอันนี้ละกันนะ
ขอบคุณนะ
แล้วนายมาทำอะไรเหรอ
ฉันก็มาหาเธอแหละ เธอนี่ยังอยู่คนเดียวไหมเนี่ย เออ ห้องดูไม่น่าจะใช่อยู่คนเดียวนะ
ไม่อ่ะเราอยู่กับพี่เหมือนเดิมแหละ
อ๋อ ยังอยู่กับพี่เหรอเนี่ย หืมฉันเห็นเธอตั้งแต่แรกแล้วนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
แล้วทำไมเธอถึงผมสีน้ำตาลล่ะเนี่ย
อ๋อนั่นเอง ฉันคิดว่าฉันอยากผมสีน้ำตาล เหมือนมันจะเป็นคำตอบที่กวนเกินไปไหม
ไม่กวนหรอก
เอาแล้วนายล่ะ เป็นไงบ้าง
แล้วทำไมเธอหน้าบึ้งเนี่ย
ไม่นี่ ฉันแค่ไม่ได้เจอกับนายนาน มันเลยอาจจะ คุยไม่ค่อย
เธอเนี่ยเป็นคนเดิมเหมือนตอนนั้นเลยนะ
นายก็เป็นคนเดิมนะ แต่ฉันขอให้นายอย่าทิ้งฉันไปนะ ฉันร้องไห้เกือบตายอ่ะตอนนายทิ้งฉันไป
อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ ขอโทษนะแคสซี่ แต่ตอนนั้นฉันก็ต้องไป เธอเข้าใจฉันเนาะ
เข้าใจเข้าใจ เราก็เป็นคนไม่โทรไปหานายเอง ก็นึกว่านายจะโทรมาหาฉันบ้าง
อ้าวนี่จะมืดแล้ว ขอกลับก่อนนะ
เออโอเคได้ ไปแล้วสินะ อ้าว เฮ้ย ขอลองหน่อยแล้วกันนะ ไม่มีใคร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แล้วนั่นทำอะไรกันน่ะ
หนูกำลังจะเช็ดคอมให้พี่อะค่ะ
ใช่เหรอ ฉันว่าเธออยากเล่นมากกว่านะ
เออ หนูไม่ได้อยากเล่นนะ
อ่า เธออยากลองไหมล่ะ
เออ ไม่รู้
เอาสิลองดู พี่ให้ลอง
ได้เหรอ ขอบคุณค่ะ
ใช้เป็นไหมเนี่ยกดนั้นอ่ะเออเอาอันไหนล่ะ
เอาอันนี้ค่ะ
อ่าลองกดดูแล้วกัน เธอก็ไม่เคยอยากเล่นมาก่อนนี่ทำไมถึงอยากเล่นเนี่ย
อยู่ดีก็อยากเล่นน่ะ ฟูอี้ ฟูอี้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 ฮะ อะ แค่สี่แล้วเหรอ ทำไม ไม่ดีเหรอ เรามีอะไรเนี่ย ปลุกทำไมอ่ะนี่มันกี่โมงเนี่ย ฮะ แต่ นี่มันยังเช้าอยู่เลยนะ ไปกับโรงเรียนเปิดเอฟูอี้ เร็ว รีบมาเร็ว รีบมานะ ไปของเรียนเปิด เฮ้ย วันนี้เรียนหนักใช่ไหม เฮ้ย ฟูอี้เฮ้ย เราทำอะไรต่อดีอ้าวใช่สิ เธอสอนฉันเล่นกีตาร์หน่อย ฉันได้ไปเล่นกับเธอไง เฮ้ย เฮ้ยก็โอเคนะ ได้สิ ได้มา เย้ แต่ว่าถ้าฉันสอนเธอเล่นกีตาร์ ก็จะซ้ำกับฉันนะสิเอ้า ทำไมอ่ะไม่ได้หรออ๋อรู้แล้วโอเค เอานี่เขาเรียกว่าเบส คล้ายๆกันน่ะโอเค มันคล้ายกันเนาะที่เหมือนกันใช่ไหม ก็เล่นกับฉันได้ เธอจะเอาไหมล่ะ เอาสิ ฉันอยากเล่นร่วมวงกับเธอ โอเคเดี๋ยวฉันจะสอนให้ละกันนะดีมากเธอมา นั่งก่อน มันเล่นยังไงเล่นแบบนี้เหรอ ไม่ใช่ มันจะมีอย่างนึงก็คือมีคอร์ด เดี๋ยวฉันสอนคอร์ดง่ายๆให้ละกันนะโอเค มัน เนี่ย เธอก็จับลงสายนี้ แล้วก็สายเนี่ยได้เลย แล้วเธอจะเล่นกับฉันต่อไหมเล่นนะแต่มันเจ็บมือมากเลยอะก็ธรรมดาเนาะมันไม่เรื่องธรรมดาหรอก พรุ่งนี้เดี๋ยวมาซ้อมมันต่อ ได้เลย